เป็นหน้าที่ของเจ้าขุนทองร่องน้ำแดงหงฟ้ามหาราชร่องน้ำสีน้ำเงินแล้วฝากเที่ยว41ด้วยนะครับ ออกมาแล้วจ้า
ครับออกมาไม่หนีไม่รอไม่ขอชักช้าจะไปจะมาจะช้าอยู่ใหญ่มีเท่าไหร่ใส่เต็มที่บนวิธีกันมาเป็นจ้าระเบิดเลยทีเดียวใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงใครดีใครได้ใครใหญ่ใครอยู่ใครจะเป็นหมูสนามยีใครจะเป็นสิงสนามซ้อมเอาละเว้ยเอาละวะใส่กันมาแบบเต็มเต็มต่างฝ่ายต่างไม่ยอมใครจะไปใครจะอยู่หงฟ้ามหาราชกับเจ้าหงขุนทอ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 งหงฟ้ามหาราชเริ่มอัดกันมาแบบเต็มเต็มแล้วจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้หัวต่อหัวท้ายต่อท้ายต่างคนต่างเปลี่ยนต่างคนต่างต้องลงไปต้องทำ แต่มาดูฝั่งไหนตอนนี้ขุนทองดีจี้เอาละที่ท่านผู้ชมไม่มีใครแน่นอนตอนนี้จะเบียดขึ้นมาเลี้ยวแหลมมีเท่าไหร่สมาพายกันมาตั้งแต่เช้าจนเที่ยงวันไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยขุนทองบอกว่าขุนกินทุกทีขุนทองหงฟ้ามหาราชหนี ขุนทองหนีใส่กันมาอีกวัน200 เมตรแต่เขาใส่กันมา นะครับท่านผู้ชม
โอ้ยไม่ธรรมดาจบห่วงคู่กันมาอยู่ดีๆไหนถึงเป็นแบบนี้ไหนถึงเป็นแบบนี้ได้โอ้ยหงฟ้ามหาราชฉีกตัวหนีแล้วฉีกตัวหนีแล้วที่เจ้าขุนทองพยายามเบียดตามขึ้นมาพยายามเบียดตามขึ้นมาจะทันหรือไม่เอาละครับหงฟ้ามหาราชหงฟ้ามหาราชแล้วไงเจ้าขุนทองเจ้าขุนทองจะทันไหมเจ้าขุนทองจะทันไหมสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายก็
เรือเข้าเส้นชัย
ผลการแข่งขันกับเรือเที่ยวที่ 40 ระหว่างเรือเจ้าขุนทองร่องน้ำแดง พบกับเรือหงฟ้ามหาราช ร่องน้ำสีน้ำเงิน ผลการแข่งขันครับ คณะกรรมการเส้นชัยร่วมกันตัดสินให้ เรือที่อยู่ร่องน้ำสีแดงเป็นเจ้าขุนทองเป็นฝ่ายชนะอีกเที่ยว
โอ้โหท่านผู้ชม